ยิ้มแย้มแจ่มใส สุขสรานบันใจขอ
ส่งคำอวยพรด้วยบทเพลงปีใหม่ในเพลงเถลิงศกที่ขุนวิจิตรมาตราแต่งคำร้องและครูเพลงสากลคนแรกของไทยพระเจนดุริยางค์แต่งท่วงทำนองไว้
ยิ้มเถิดยิ้มเถิดนะยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่ม ใส สุขสรานบานใจ
ในวัยแปดสิบหกปีหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์ยังนำมาขับร้องและจำเนื้อเพลงได้แม่นยำ
ขอ สวัส ดี ยามเช้า พี่ก็เฝ้า คิดถึง น้อง
ยามสายพี่หมายจ้อง เที่ยวมองหา
เพลงประทับใจที่ถูกขอไม่เคยขาด
ยา มบ่าย
ยามรักชวนให้นึกถึงอารมณ์ขันของนักร้องผู้นี้ที่ชอบแปลงเนื้อร้องเรียกเสียงหัวเราะให้แฟนเพลงได้ทุกเวทีไป
พี่วุ่นวา ย
คุณชายยังเคยนำเพลงประจำตัวไปลองอัดเสียงลงเครื่องเล่นกระบอกเสียงไขขี้ผึ้งเครื่องบันทึกเสียงยุคแรกที่โทมัสอันวาเอดิสันคิดค้นโดยใช้พลังเสียงสั่นสะเทือนให้เข็มแหลมขูดบนขี้ผึ้งแข็งรอบกระบอกเสียงเพื่อบันทึก
ไม่เห็น หน้า นะครับ
อายุที่เพิ่มขึ้นอาจทำให้หลงลืมวันเวลาแต่ไม่ใช่กับบทเพลงเก่าๆที่ยังประทับใจโดยเฉพาะเมื่อครั้งที่ได้ร่วมวงสุนทราภรณ์วงดนตรีที่นำบทเพลงมารับใช้สังคมในแทบทุกโอกาส
เขามีแต่ ตอนสองทุ่มตอนสงคราม สงครามโลกครั้งที่สอง เขาก็มี ดนตรี สำหรับกล่อมขวัญ เพราะว่าลูกระเบิดมันมาบ่อย
อืม อ๋อเหรอคะแล้วตอนนั้นจะร้องเพลงประเภทไหนบ้างคะอาไว้กล่อมขวัญเนี่ย
ก็เพลงสวนสุนทราภรณ์
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
นอกจากจะยังชอบฟังบทเพลงเก่าๆนะคะแล้วก็ติดตามข่าวสาร
แปลกใจ ฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อ
จากทางโทรทัศน์อยู่ตลอดเวลาค่ะวันว่างนะคะคุณชายถนัดศรีสวัสดิวัฒน์หรือว่าอาหม่อมค่ะก็จะมานั่งในมุมทำงานแบบนี้
นั่งตกอยู่นานจนฉันนึกเบื่อ
แล้วก็อ่านหนังสือด้วยนะคะแต่ว่าในวัย แปดสิบหก ปีก็ต้องมีตัวช่วยกันหน่อยอาหม่อมถืออะไรคะเนี่ย
ปลาไม่กินเหยื่อน่าแปลกใจ
แว่นขยาย
ชัดขึ้นไหมคะ
โอ้ชัดสิ
นี่แหละค่ะตัวช่วยของอาหม่อมค่ะ
หากฉันจะใช
สองอันเลยเหรอคะเนี่ย
สอง้อันเลย
เงินเป็นเหยื่อ
แล้วก็แว่นตาอีกสามอันเลยเหรอคะอาหม่อม
เกี่ยวตกผู้หญิง
แว่นตาเอาไว้งั้นอ่ะ
คงได้มากจริง
หลังจากย้ายมาอาศัยคอนโดมิเนียมเพราะเดินทางสะดวกปลอดฝุ่นและอยู่ใกล้ลูกชายก็ทำให้คิดถึงห้องสมุดที่บ้านที่หม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสะสมหนังสือหลายแนวไว้หลายพันเล่มนอกจากการอ่านจะช่วยในเรื่องการใช้ภาษาไทยที่ถูกหลักไพเราะจน้ได้อารมณ์เพลงแล้ว
ไม่ต้องใช้เหยื่ออื่นเกี่ยวหรือไร ก็ได แลเห็น เดียวเดียวก็
คุณชายยังอยากให้เด็กรุ่นใหม่สนใจในโคลงฉันกาบกลอนซึ่งมีส่วนสำคัญอย่างมากในการพัฒนางานด้านประพันธ์เพลง
ผู้หญิงบางคน แปลกกว่าปลา
เจ้าอย่าคิ้วให้พี่ ดูเหมือนในที่ว่าเจ้าจะมีรักอารมณ์ อยู่เรียมให้เงาแล้วเจ้าก็ชื่นชม อกเรียมตรมตรมเพราะคมตาเจ้า อันนี้มันมาจาก โครง เจ้าอย่าย้ายคิ้วให้ คำโบราณนี่ยักคิ้วเขาเรียกย้ายคิ้ว เจ้าอย่าย้ายคิ้วให้เรียมเหงา ดูดุจในพรานเขา ล่อเนื้อ จะยิงก็ยิงเอาอกพี่รามแม่ เจ็บไปปานเจ้าเงื้อเงือดแล้ว ลาถอย
ผู้หญิงบางคน
แม้จะเลิกจัดรายการวิทยุครอบจักรวาลเพราะยืนยันไม่ใช้คอมพิวเตอร์อัดเป็นไฟล์เสียงและวางมือจากบทบาทพิธีกรรายการอาหารเพราะสุขภาพไม่แข็งแรงจากโรคเบาหวานแต่คุณชายก็ยังมีตารางงานอยู่ไม่ขาดทั้งในฐานะศิลปินแห่งชาติเผยแพร่ความรู้ด้านดนตรี
แปลกกว่า พอมองเห็นเงินทำตา ผู้ชายแก่แล้วยังเห็นเป็นงาน
และยอดนักชิมที่วิจารณ์อย่างรู้ลึกรู้จริงแบบที่หาใครเปรียบได้ยาก
ต้อง
อภิยาฉายจันทิพย์ ThaiPBS
หามตามไปอยู่เอง
รายงาน ความโดด